สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะกลับมาพบกับครูน้ำตาลนะคะสำหรับการเตรียมตัวก่อนสอบนะคะทบทวนบทเรียนกันสำหรับวิชาสุขศึกษาชั้นป.3 เทอมนี้กันค่ะ มาดูกันเลยนะคะเรื่องแรกที่เราเรียนนะคะคือลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ค่ะ ซึ่งการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัยแต่ละวัยนะคะซึ่งพวกเราก็อยู่ในวัยเรียนนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีการเจริญเติบโตอะไรบ้างการเจริญเติบโตตามวัยนะคะคือมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างทางร่างกายเกี่ยวข้องกับขนาดน้ำหนักส่วนสูงกระดูกกล้ามเนื้อรูปร่างนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงปริมาณเป็นหลักเลยค่ะ ซึ่งมนุษย์เรานะคะมีการเปลี่ยนแปลง 6 ช่วงวัยนะคะ วัยแรกคือวัยทารกค่ะอันนี้ก็จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะก็จะร้องไห้งอแงอย่างเดียวได้เนาะแล้วก็กินนอนนะคะเป็นหลักแล้วก็เติบโตมาเป็นวัยเด็กนะคะอันนี้จะเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ค่อยๆเรียนรู้ที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็มาถึงพวกเราที่เป็นวัยเรียนนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในวัยเรียนหนังสือมีการเรียนรู้มีการเจริญเติบโตในหลายๆด้าน แล้วก็มาถึงวัยรุ่นนะคะอันนี้ก็จะเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะแล้วก็ เริ่มที่จะติดเพื่อนมากยิ่งขึ้นนะคะในวัยนี้แล้วก็สำหรับวัยผู้ใหญ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นวัยที่เราคุ้นเคยนะคะเพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่เรานะคะมีคุณครูอย่างนี้นะคะก็เป็นวัยที่ ทำงานนะคะแล้วก็สร้างครอบครัวค่ะในวัยนี้ สุดท้ายนะคะคือวัยชราอันนี้ก็จะเป็นไม้ใกล้ฝั่งนะคะก็จะมีการเสื่อมลงของ สภาพร่างกายนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถสังเกตการเจริญเติบโตของเราได้จากลักษณะรูปร่างส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักค่ะ สำหรับการเจริญเติบโตนะคะเราก็จะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันในแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะซึ่งจะมีปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องนะคะที่ทำให้เราเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะคะไม่พร้อมกันนะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลยคืออันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะเป็นพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์นะคะมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจาก คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะแล้วก็รวมถึงบรรพบุรุษนะคะอันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มากับยีนนะคะโครโมโซมในร่างกายเราเนาะ ต่อมาคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะทำให้เรามีการเจริญเติบโตที่สมวัยเราสามารถแบบดูแลแล้วก็ ควบคุมได้นะคะ ก็คืออาหารค่ะอันนี้ก็กินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่นะคะก็จะทำให้เราเจริญเติบโตการดื่มนมอย่างเงี้ยนะคะออกกำลังกายเป็นประจำทำให้เราแข็งแรงโตไวนะคะแล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอก็จะทำให้เราเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ค่ะ ลักษณะการเจริญเติบโตของวัยเรียนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ด้าน เดี๋ยวเราไปดูกันทีละด้านนะคะ ด้านแรกคือด้านร่างกายนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตที่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะส่วนสูงและน้ำหนักนะคะ เพศหญิงก็จะตัวโตกว่าเพศชายในวัยเดียวกัน โดยส่วนใหญ่ มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง คล่องแคล่ว ว่องไว ทำกิจกรรมต่างๆ โดยใช้ร่างกายได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ในวัยนี้ จิตใจและอารมณ์ก็จะมีอารมณ์ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ลึกซึ้งมากขึ้น อารมณ์โกรธ กลัวน้อยใจ อันนี้ก็จะพัฒนาเยอะเลยนะคะ ต้องการเป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วก็มีความสนใจต่อสิ่งรอบข้างค่ะ ด้านสังคมก็จะเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน ชอบอยู่รวมเป็นกลุ่ม ไม่ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ด้านสติปัญญาจะมีการ พัฒนาด้านสมอง มีการคิดอย่างมีเหตุผล คิดแก้ปัญหาได้ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากจนเกินไป อ่านและเขียนหนังสือได้คล่อง แล้วก็อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ อันนี้ก็ดีต่อการเรียนรู้ของเด็กๆ แล้วก็พัฒนาการด้านสติปัญญามากๆเลยนะคะ แล้วก็เราเรียนรู้กันว่าลักษณะการเจริญเติบโตในวัยเรียนเนี่ยสังเกตได้จากน้ำหนัก ส่วนสูง รูปร่าง แล้วก็พัฒนาการด้านต่างๆ ซึ่งสามารถนำน้ำหนักและส่วนสูงมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน ในรูปแบบของกราฟ ซึ่งกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนจัดทำขึ้น ซึ่งมีการ ปรับรูปแบบนะคะ ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ข้อมูลมีการอัปเดตแล้วนะคะ เป็นรูปแบบนี้ในปัจจุบันนะคะ ก็จะ เปรียบเทียบในเฉพาะเพศของเรานะคะ เพศหญิงก็เฉพาะเพศหญิง เพศชายก็เฉพาะเพศชายค่ะ เพราะเราจะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน อันนี้จะเป็นส่วนสูงตามเกณฑ์อายุนะคะ ว่าเหมาะสมไหมส่วนสูงกับอายุเรานะคะ ถ้าเราอยู่ใน แถบสีเหลืองด้านล่างนะคะ ก็จะเตี้ย อันนี้ไม่เหมาะสมกับอายุนะคะ อาจจะขาดสารอาหารหรือกินนมไม่พอนะคะ ถ้าเป็นค่อนข้างเตี้ย อันนี้ก็จะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่มากนะคะ สูงตามเกณฑ์นี่ดีเลย เหมาะสมกับอายุนะคะ หรือใครอยู่ค่อนข้างสูงหรือสูง อันนี้คือเจริญเติบโตได้ดีและดีมากค่ะ และเราก็นำน้ำหนักมาเปรียบเทียบกับส่วนสูงได้นะคะ เรียกว่าน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง เปรียบเทียบแยกกันเหมือนเดิม เพศชายและเพศหญิงนะคะ มาดูว่าเราผอมไหม ค่อนข้างผอมหรือเปล่า อันนี้อาจจะขาดสารอาหาร หรือว่ากินอาหารไม่เพียงพอนะคะ ระบบเผาผลาญดีอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องทานเพิ่มนะคะ สมส่วน อันนี้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ท้วม น้ำหนักมากนะคะ เริ่มอ้วนหรืออ้วน อันนี้อาจจะทำให้เราเป็นโรคอ้วนได้ในอนาคต แล้วก็เสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อย่างหัวใจ เบาหวาน ความดัน โลหิตสูงได้นะคะ อันนี้ถ้าเราอยู่ในเกณฑ์นี้เราก็จะต้องปรับตัวเหมือนกันเนาะ ทั้งน้อยไปหรือมากเกินไปนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราก็เห็นมี2แบบนะคะ ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ แล้วก็น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงค่ะ ซึ่งเราก็ควรจะดูนะเราอยู่แบบ ผอมค่อนข้างผอมเตี้ยค่อนข้างเตี้ยอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะต้องกินนมให้เยอะขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นเนาะดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นนะคะกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะสมส่วนก็ต้องรักษาน้ำหนักส่วนสูงของเราให้ตามเกณฑ์อายุต่อไปนะคะส่วนท้วมเริ่มอ้วนอ้วน นะคะอันนี้ไม่ดีนะลูกเนาะนะคะก็อาจจะต้องปรับพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นอย่ากินแล้วนอนหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะ ไปทำกิจกรรมมากขึ้นกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนสูงแล้วก็ค่อนข้างสูงอันนี้ดีอยู่แล้วนะคะอยู่เหมือนสมส่วนเลยนะคะเดินตามเกณฑ์เลยนะคะ แล้วก็คำถามชวนคิดเด็กๆก็อยากมีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วเนาะสมวัยนะคะกินอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะก็จะทำให้เราเจริญเติบโตได้สมวัยของเราเนาะอ่ะ เรื่องต่อไปที่เราเรียนคือความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวนะคะเราเรียนกันว่าครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็เป็นสถาบันแรกที่คนเนี่ยอยู่ด้วยกัน2คนขึ้นไปมีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดนะคะ ครอบครัว มีความสำคัญอย่างมากเพราะเขาให้การอบรมเลี้ยงดู ให้การศึกษากับเรานะคะถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเรา สร้างประสบการณ์ต่างๆร่วมกันแล้วก็ให้ความรักความเมตตาความเอาใจใส่กับเรา ลักษณะของครอบครัวนะคะก็จะประกอบไปด้วยอย่างแรกเลยคือมีหลายประเภทค่ะอย่างแรกเลยคือครอบครัวเดี่ยวอันนี้ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะคะไม่ว่าจะลูกคนเดียวหรือหลายคนนะคะ ครอบครัวขยายอันนี้คืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวใหญ่ มีครอบครัวย่อยๆนะคะลุงป้าน้าอาอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันครอบครัวนะคะมีปู่ย่าตายายมีญาติๆเราอยู่ด้วยกันนี่นะคะเรียกครอบครัวขยาย ครอบครัวพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวอันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีใครเสียชีวิตไปก่อนนะคะหรือว่า ท่านได้หย่าร้างกันนี้เลิกกันแยกทางกันอันนี้นะคะเราก็จะต้องอยู่กับคุณพ่อหรือคุณแม่คนใดคนหนึ่งก็มีเราเป็นลูกเป็นต้นนะคะ ครอบครัวข้ามรุ่นคือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอายุเยอะกว่าเราเยอะๆนะคะเป็นแล้วเราเป็นหลานอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นข้ามรุ่นนะคะ ครอบครัวสำคัญมากๆเลยอย่างที่ครูบอกเป็นสังคมแรกที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับคนอื่นและเขารักเราดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะเราก็ต้องพยายามในการที่จะรักษาสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวอันนี้โยงเข้าเรื่องต่อไปเลยนะคะ สำหรับการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะคะพูดกันทั่วๆไปก่อนสัมพันธภาพเนี่ยหมายถึงการอยู่ร่วมกันกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุขมีความจริงใจให้ความรักความนับถือซึ่งกันและกัน สำหรับสัมพันธภาพในครอบครัวนะคะ ถ้าเราอยากสร้างให้ดี เราต้องเริ่มด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคนในครอบครัวนะคะ หาเวลาและทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้ปฏิสัมพันธ์ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ทำกิจกรรมยิ้มแย้มหันหน้าเข้าหากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็รักห่วงใยช่วยเหลือแบ่งเบาภาระไม่ให้ใครต้องทุกข์ใจในบ้านนะคะ ไม่เป็นหน้าที่ของใครมากจนเกินไป เนาะ แล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ไม่เอาแต่ใจตัวเอง ไม่เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เอาใจใส่ในความเป็นอยู่ของทุกคนในครอบครัว ไม่ทะเลาะกัน หรือถ้ามีเหตุจริงๆ หรือน้อยใจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือเขาทำให้เราไม่สบายใจหรืออะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วเนาะ กระทบกระทั่งกัน ก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ รู้จักขอโทษเนาะ สรุปบทเรียนง่ายๆเลย เด็กๆต้องเป็นเด็กดีนั่นเอง แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตนเอง ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในครอบครัว ครอบครัวของเราก็จะมีสัมพันธภาพที่ดี ทุกคนก็มีความสุขนะคะ เราเรียนเรื่องต่อไปนะคะ คือสัมพันธภาพในกลุ่มเพื่อน เรารู้ว่าเพื่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เรา สนิทสนมคุ้นเคยนะคะ อายุมากกว่าน้อยกว่าเท่ากันก็ได้ เป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยจะทำให้เรา มีความสุข ไม่โดดเดี่ยว มีความจริงใจต่อกัน เป็นเพื่อนเล่นเพื่อนคุยนะคะ ปรึกษาหารือให้ความช่วยเหลือเรา เนาะ แล้วก็ถ้าเราอยากเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนนะคะ ก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดี ด้วยการร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นเพื่อนที่น่ารัก เข้าหาง่ายนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ไม่เอาเปรียบเพื่อน แล้วก็ไม่ให้เพื่อนมาเปรียบเราด้วย ต้องรู้จักเป็นผู้ให้และผู้รับนะคะ แล้วก็แบ่งปันสิ่งของให้แก่กัน มีอะไรก็ต้องแบ่งกันนะคะ ไม่รังแกหรือแกล้งเพื่อน รังแกกันเนี่ย อันนี้ไม่ทำเด็ดขาดเลย ไม่ดีนะคะ ไม่ดีมากๆเลย ใช้คำพูดการกระทำอะไรก็ไม่ควรทำเนาะ พูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะสุภาพนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเพื่อนด้วยความเต็มใจ ถ้าเราไม่อยากทำ อันนี้เรารู้สึกไม่ชอบนะคะ เราก็อาจจะบอกเพื่อนได้เนาะนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เราเรียนนะคะ คือการล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆในสมัยนี้นะคะ มีข่าวเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะเด็กๆ มันคือการกระทำหรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ทั้งสายตา การกระทำ คำพูดนะคะ ทำให้อีกฝ่ายเสียหายหรืออีกฝ่ายไม่ยินยอมนะคะ มีหลายรูปแบบนะคะ ประกอบไปด้วยรูปแบบแรกนะคะ ก็คือทางคำพูด ใช้คำพูดทะลึ่งลามก เชิญชวนในเรื่องเพศนะคะ ให้เราทำสิ่งต่างๆให้โดยที่เราไม่ชอบ ไม่โอเค ทางสายตาใช้การจ้องมองการแอบดูแอบถ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่า ใช้การร่างกายของเขามาสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวเราโดยที่เราไม่ยินยอมนะคะ ทางสื่อออนไลน์ส่งข้อความรูปภาพคลิป นะคะมาให้เป็นสัญลักษณ์ทางเพศต่างๆนะคะซึ่งไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็เป็นการล่วงละเมิดทางเพศด้วยรวมถึงบังคับหรือล่อลวงให้เราส่งให้เขาด้วยนะคะ พฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ง่ายเลยนะคะคือเราไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปเดี๋ยวนี้มีข่าวคนใกล้ตัวเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศเด็กๆเยอะมากนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังให้มากไม่ไว้ใจไม่อยู่กับใครตามลำพัง นะคะอันนี้จะเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ง่ายไม่ หลงเชื่อคำชักจูงของคนแปลกหน้ารวมถึงคนใกล้ชิดถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยไม่โอเคให้เราปฏิเสธแล้วหนีออกมาเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราไม่กลับบ้านดึกไม่ไปที่เปลี่ยวนะคะหรืออยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงเนาะโอเคค่ะ แล้วก็ การป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะเด็กๆต้องรู้จักสังเกตก่อนว่า แบบไหนเป็นความสัมผัสที่ปลอดภัยแบบไหนคือไม่ปลอดภัยปลอดภัยคือเราสัมผัสแล้วเรารู้สึกโอเคนะคะรู้สึกดีเหมือนพ่อแม่กอดเราหรืออะไรเงี้ยนะคะหรือคนใกล้ชิดที่เรารู้สึกโอเคกับเขากอดเราแต่ถ้าไม่ปลอดภัยอาจจะเป็นคนแปลกหน้าเป็นคนใกล้ชิดแต่ว่าเขาสัมผัสแล้วเรารู้สึก ไม่ปลอดภัยนะคะไม่ชอบไม่โอเค รู้สึก ไม่ดีอะไรเงี้ยเนาะก็อันนี้คือไม่ปลอดภัยนะคะ อีกอันนึงที่ต้องระวังคือสัมผัสสับสนบางทีมันรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแยกไม่ออกแต่เรารู้สึกแปลกๆรู้สึกไม่โอเคกลัวกังวลอันนี้คือสัมผัสที่อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะให้คิดไปก่อนว่าอาจจะอันตรายแล้วก็ไม่ได้ระบุแค่บริเวณที่สัมผัสอาจจะต้องดูว่าเขาสัมผัสแบบไหนมีการลูบการไล้การ ค่อยๆสัมผัสหรือแบบจับนานๆอย่างนี้นะคะอันนี้ก็อาจจะไม่โอเคเนาะต้องสังเกตความรู้สึกถ้าเราไม่ชอบปฏิเสธเลยค่ะ สิ่งสำคัญคือของสงวนปากหน้าอกอวัยวะเพศ ก้นอันนี้สำคัญมากอย่าให้ใครมาจับมาดูได้โดยที่เราไม่อนุญาตไม่ยินยอมเด็ดขาดนะคะแล้วก็ต้องหวงส่วนนี้มากๆเป็นพิเศษนะคะไม่อนุญาตให้ใครมามอง นะคะไม่อนุญาตให้ใครมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอไม่ว่าใครก็ตามนะคะถ้าเราไม่ชอบไม่รู้สึกดีไม่ให้เขามาทำแบบนี้กับเรานะคะ ถ้ามีคนมาทำกับเราแบบนี้มาขอดูกางเกงในมาขอดูภายในกางเกงในเรานะลูกหรือมาขอดูหน้าอกมาสัมผัสเราโดยที่เราไม่ชอบนะคะหรือบังคับเรา ให้เราไปสัมผัสตัวเขาโดยที่เราไม่โอเคนะคะเราอย่าเก็บเป็นความลับลูกเขาเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่แย่มากๆเราไม่ต้องเก็บเป็นความลับเลยเราสามารถ ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ หรือใช้วิธีไหนก็ได้ที่ให้คนอื่นรู้ว่า อันนี้เรากำลังถูกคุกคามอยู่นะคะ ถูกล่วงละเมิดอยู่ แล้วก็หนีค่ะ เอาตัวรอดออกมา แล้วก็มาบอกผู้ใหญ่นะคะ ความช่วยเหลือเลยคนที่อยู่รอบข้างบริเวณนั้นตำรวจคุณพ่อคุณแม่ คุณครูผู้ปกครองใครก็ได้ค่ะที่เขายินดีจะช่วยเรานะคะส่วนผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าเห็นเด็กๆไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาจะอยากช่วยอยู่แล้วเนาะเราต้อง ช่วยขอความช่วยเหลือนะ แต่ถ้าเราไม่กล้าบอกเราหนีไปไหนไม่ได้นะ เด็กๆไม่ได้ผิดนะลูก คนที่ผิดคือเขานะคะ เราสามารถ ฟ้องร้อง ขึ้นศาลแจ้งตำรวจ ให้เขาเอาดำให้ถูกดำเนินคดีได้ เพราะคุณพ่อคุณแม่รักเราอยู่แล้ว ถ้าคุณพ่อมีคนมาทำกับเราแบบนี้ผู้ปกครองไม่ยอมแน่นอนนะคะ ต้องระวังให้มากๆ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จบบทเรียนนะคะ เด็กๆที่ตั้งใจจนจบนะคะ ชมจนจบนะคะ ขอให้สอบได้ทุกคนเลยนะคะ แล้วเทอมหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวิชาสุขศึกษาในเทอมที่2เดี๋ยวเราจะมีอีกหลายเรื่องเลยที่เราจะเรียนนะคะ ขอให้สอบได้ทุกวิชาด้วยนะคะ ขออวยพรให้เด็กๆมีความสุขสำหรับปิดเทอมนี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ